การบ้านเยอะขนาดนี้ให้ส่งพรุ่งนี้เช้าจะทำเสร็จได้ยังไงเนี่ย
เมย์เป็นอะไรเหรอลูก
ก็การบ้านหนูเต็มเลยแล้วดินสอการแค่นี้นี่หนูทำไม่เสร็จแน่เลยค่ะแม่
หรอ งั้นเอานี่ไปใช้สิ ไฟฉายขยายส่วน
ขอบคุณนะคะแม่ ลองเลยดีกว่า โอ้โห ดินสอใหญ่ขึ้นจริงๆด้วย แบบนี้ก็ต้องเสร็จทันแน่เลย กว่าจะทำการบ้านเสร็จได้ เอ้ายาดมก็จะหมดอีก อ๋อ คิดออกแล้ว มีไฟฉายวิเศษนี่มันดีจริงๆ ใหญ่ขึ้นจริงๆด้วยยาดม ชื่นใจ ของเล่นใครมาวางทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ย นึกออกแล้ว ขยายเป็นคันใหญ่ อยากได้มาตั้งนานแล้วคันเนี้ยสไลเดอร์เนี่ยมันเล็กไปหรือเปล่านะ นี่แน่ เอ้า เป็นอะไรเนี่ย พังหรือเปล่าเนี่ย ไม่นะ นี่เรากลายเป็นคนตัวยักษ์ไปแล้วเหรอเนี่ย จะทำไงดี
เฮ้ยเมย์สร้างเรื่องอีกแล้วอย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้เลย
แม่ ช่วยหนูด้วย แม่